ทางไปยามไส้กุ้งครับผม อันนี้คือถนน ข้างลำน้ำเสียวนะ ถนนซอยเข้าไปใน สถานที่กุดต่างๆนะครับเนาะมื้อนี้พามาเยี่ยมชม ซอยเข้าไปในสถานที่กุดต่างๆมื้อนี้สิมายามไส้กุ้งที่กุด ข้างลำน้ำเสียวครับเป็นกุดครับผมเป็นกุดเก่ากุดแก่กุดเกิดมาตั้งแต่พร้อมลำน้ำเสียวคนครับผม นี่หนทางซอยเป็นทางซอยเขาท่ามนี่ครับ ถนนคุกคักในจักน้อยเลยพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบรรยากาศครับผม เบิ่งท่านผู้ชมเบิ่งคุณ นี่เขาเอิ้นท่ามครับนี่ เอิ้นท่ามพะนะ ท่ามบุงเสียว เบิ่งแน่ท่านผู้ชมเอ้ยเจ้ากระโคกอีหยังแน่ผมเป็นลืมเป็นลืมอยู่ ผมครับ อากาศเย็นคือเก่าแหละพี่น้องแต่ว่าบ่มีลมเจ้านี่เย็นหมอกครับผม ขณะนี้เย็นหมอกครับ ตะกี้มันหนาวลมครับ หนาวลมนางพอทนได้แต่หนาวหัวใจมันยังบ่อยู่ปะนะ <laughs> เอา ฝากบรรยากาศม่วนๆนะครับเนาะม่วนไว้ครับผมมื้อนี้สิพามายามไส้กุ้งคือเก่าครับ ลงมาในทามลำน้ำเสียวนะครับ มันทางซอยมันทางเขาทีเขาทางเขาหรอกครับผม แต่ว่ามันเป็นทางเขากุด เขาเล่าเขาหลงนี่แต่ปลาไม่เศรษฐกิจท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย ข้างๆก็ได้เบิ่งเบิ่งเบิ่งเด้อ พ่อข้าพาเราพามาเยี่ยมชมมีแต่ไม่เศรษฐกิจครับผม พูดเป็นบ่จากหลายอยู่ เปิดครับแง่สยอนท่านผู้ชม สมัยกูเมือง เฮ็ดหน้าบ่ได้ก็เอาของไม้เศรษฐกิจมาปลูกแทนครับ เพราะว่าแถวนี้มันเป็นแถวที่น้ำแจ้งมันท่วมครับผม น้ำแจ้งที่ฮอดจนถึง มันเลยกลายเป็นปัญหา การปลูกเขาก็เลยเอาไม้เศรษฐกิจมาปลูกครับ พอหอดมองยาม ไปยามครับผม ท่านผู้ชมครับ วันนี้สิพามาใส่ มายามครับ มายามใส่กุ้งมาใส่ไว้ตั้งเมื่อวานนี่ครับผมยามแลง ประมาณจัก 17-18 นาฬิกาครับผมอันนี้คือมาใส่ ในถ้ำครับผม เดี๋ยวไปพาท่านผู้ชมไปยามเลยนะครับเนาะว่ามันสิ มีกุ้งมีซิวให้รุ่นหรือเปล่านี่ครับมองพยายามครับ มาใส่วันนี้ครับมาแรงว่าน นี่ครับผม เดี๋ยวจะพาลงไปยามนะครับผม นี่ก็เอินท่ามเสียวครับพุดเสียวท่ามเสียวครับเป็นบรรยากาศมาเบิง พุดเสียวท่ามเสียวต่อนะครับเนาะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะลงไปยามมั้งครับผม มาหอดแล้วครับผมนี่ ใช่ไปแถวๆนี้แหละครับผม ไปลุ้นกันว่า เราจะมีอะไร ให้ดู เด็ดๆสวยๆหรือเปล่าเอา สิแล้วแรงแล้วง่ายบ่นั่นท่านผู้ชม มาลุ้นน้ำกันครับผมโอ้ กุดน้ำเสียวครับหนาวเลยครับในช่วงนี้ก็ได้ ว่างหันผันหนาว หนาวลมครับช่วงนี้หนาวหนาวหมอก <laughs> หนาวหมอกครับนี่ใส่ไว้นี่ครับโอ้น้ำเลิกได้ท่านผู้ชมนี่เขาเอิ้นกุดครับ กุดลำน้ำเสียวนะ โอ้น้ำเลิกเลยครับท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวไปยามมันก่อน ว่ามันสิมีบ่มันนี่สิเลี้ยวง่ายบ่ ใส่ตะกร้าครับผม นี่สายมันมาครับใส่ตะกร้าครับ ท่านผู้ชม โอ้ โอ้มีอยู่ครับมีอยู่ มีอยู่ท่านผู้ชม ครับผม เดี๋ยว ขออนุญาตเก็บ เอามาเบิ่งหลังที่สองครับผม หลังที่สอง โอ้น้ำเลิกเลยท่านผู้ชมหลังที่สองครับผมนี่ มาดูอีกหลังที่สองครับผม มาเบิ่งหลังที่สองครับมีลุ้นบ่ โอ้มีซิวอยู่ครับ แต่ว่ามีปลาใหญ่ครับท่านผู้ชมมีซิวมีกุ้งอยู่ แต่ว่าบ่มีปลาครับช่วงนี้ เอาขออนุญาตครับผม เก็บไส้จะเข้ากันนะครับเนาะ ครับเอาขึ้นมาแล้วสองหลังธรรมดาไส้มีอยู่หาหลังครับ รวมแล้วทั้งหมดมัน7หลังครับผมทั้งไส้ตะกร้า นะครับเนาะยามมาแล้วสองหลังไปยามอีก ครับผม อันนี้ไส้ตะกร้านี่ครับผม ใส่ตะกร้านะครับเนาะใส่ตะกร้าครับผม โอ้ นี่ครับ มันลุ้นกันบ่ว่าใส่ตะกร้าสิมีบ่ มาลุ้นกันเลย โอ้ มีเนี่ยอยู่ครับ อันละตัวสองตัวท่านผู้ชม อันละตัวสองตัวครับมีอันละตัวสองตัวครับผม เก็บรวมๆกันไปฟังครับเดี๋ยวเก็บทีเดียวท่านผู้ชม เอาตั้งไว้นี่ครับ หมายไว้ครับ ขันบ่หมายมันสิหลงหม่องมัน <laughs> โอ้ตัวนี้มีเนี่ยอยู่ครับผมเอา9ตัว10ตัวอยู่ครับผม เอาเป็นจังไดก็ต้องแล้วง่ายคือเก่าแล้วครับผมมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศเด้อท่านผู้ชมเด้อ พามาดูที่กุดข้างลำน้ำเสียวนะเอาตั้งมานี่ก่อนครับ ไปนาครับผมต่อไปครับผม ไปต่อครับน้ำก็ไหลได้อท่านผู้ชม น้ำก็มีครับต้องคอยย่างต้องคอยเดินต้องคอยระวังเพราะว่าเสียวนี่มันมีบุงหนามบุง ไม้เศษไม้กากไม้นี่มันหลายครับผมต้องระวังย่างตึกย่างระวังครับผมผมบ่ใส่รถเติบใส่รองเท้าบ่ได้เลยท่านผู้ชม ต้องคอยเดินคอยไปครับวันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศดู มาใส่ข้างกุดลำน้ำเสียวครับผม นี่ใส่ตะกร้าตัวนี้มีอยู่5หลังครับผม รวมทั้งไส้ ตัวนี้มีอยู่5หลังครับ รวมทั้งไส้ตะกร้าแล้วเป็น7ครับ อันนี้ นี่ครับเดี๋ยว เก็บไทยไปก่อนนั่นครับ <laughs> มีเนี่ยอยู่ครับ พอได้กินอยู่ท่านผู้ชม หลังเล็กหลังหน่อยโฮมกันครับผมโฮมด้วยกันไว้ มีอยู่ท่านผู้ชมมีเนี่ยอยู่ครับผมนั่นเดี๋ยวไปเทเบิ้งนะครับเนาะ เดินต่อไปอีกครับยังเหลืออยู่ครับผม พูนไปทางผุนครับท่านผู้ชม โอ้นี่ก็มีอยู่ครับผมโอ้ ใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่ท่านผู้ชม อันนี้ก็มีอยู่ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บใส่เลยครับผม มีอยู่ครับมีอยู่ แล้วแรงแล้วง่ายอยู่หรอกท่านผู้ชม เอา เบิ่งท่านผู้ชมเบิ่งอยู่ครับโอ้ มีอยู่ครับมีอยู่ ท่านผู้ชมเอ้ยโอ้เก็บเล็กเก็บน้อยครับผม อ้าวจดจดครับจวด มีอยู่หรอกครับ เก็บนั่นเก็บนี่พุ่นต่อไปอีกครับผมยังไม่หมดเลยท่านผู้ชม นี่คือกุดลำน้ำเสียวพอนะกุดครับ นี่หลังที่6ครับผม หลังที่6แล้วครับผมหลังที่6ครับผม เอาอันนี้ก็มีเนี่ยท่านผู้ชม เอา แต่นี่ก็เลี้ยวง่ายนะครับผมหาเสากินครับหาซ้ำกินเสาคือเขาแล้วครับผมหลังที่6แล้วครับผมไปบัดที่นี่มันจะเป็นหลังที่7ครับ ก็จะเป็นหลังที่7นะครับผม เพราะว่าไส้ นี่ ดัง ไส้ดัง มุงมันมีอยู่หาครับ มันมาร่วมกับไส้ตะกร้ามันเลยกลายเป็น7ครับผม นี่ครับหลังที่7มาเยี่ยมชมกันเลยว่ามันสิมีบ่มีนี่ครับผม นี่ หลังสุดท้ายท้ายสุด7หลังพอดีนะครับ เอา ยกขึ้นมาเลย มีหรือไม่มีโอ้ตรงนี้ก็มีเนี่ยนะท่านผู้ชม โอ้พอได้กินนี่ดอกครับ แล้วแรกแล้วง่าย แต่ว่า นั่นมีเนี่ยอยู่ครับผม น่าจะแล้วง่ายอยู่ครับผม เอาจวดจวดนะครับจวดเด้อคนไหลคนแจ้คนติดตามน้ำเนี่ยครับผมอีพอขับพระเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับผม จังน้อยสิผ้า ไปเทเบิ้งครับเอามันจะหน่อยๆหลายๆเอาไปเทบ้านครับมื้อนี้ ลืมกระสั่ง <laughs> ลืมแล้วใส่ป่าเอาไปเทบ้านชมที่บ้านกันแล้วกันสวัสดีครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนี่ได้ครับ
เอ้ยมาที่นี่มาเทกุ้งครับผม เอามาเทที่บ้าน <laughs> ก็เราตั้งไปนั่นครับผม เอามาลองดีนี่บ่มันนี่ที่เศร้าแล้วสิมีให้รุ่นหรือเปล่าเนี่ยรุ่นบ้านนอกมันเราห้อยบ่กุ้งเต็มหมดเราเห็นบ่ตก โอ้นี่เนี่ยท่านผู้ชมอาจจะเร็วง่ายนะครับเร็วง่ายอยู่แต่ว่าคือที่บ่ไปหอดเดี๋ยวแรงก็คือ หาเสากินข้าวหาซ้ำกินข้าวก็แล้วครับท่านผู้ชม เอา ใส่กุ้งใส่กุ้งใส่กุ้งเห็นไหมนี่เห็นเป็นเลยฝีมือ <laughs> โอ้ยฝีมือ ท่านผู้ชมพี่น้องกันมา พี่น้องมาเจอกุ้งก็เลย ส่งรอยหัวรอยยิ้มให้นะเอาตรงที่ว่าในไลน์คนยังไม่ยิ้มให้นะเลยหัวเราะครับ เดี๋ยวง่ายหรอกท่านผู้ชมเอ้ยยังไงกันไรตัวเดียวคือเก่าแล้วครับผม อันนี้หาดังครับผม อันนั้นก็มีอีก3รวมกันแล้วเป็น7ครับ เป็น7นะครับ เพราะว่าที่ตัวนี้หารวมต้นไส้ตะกร้ามันเลยเป็น7ครับผม ก็เลยได้ไปใส่7ไส้ครับ รวมกันแล้วลงดังก็เก็บดังเลยเป็นไส้ท่านผู้ชมเอ้ย เอา เห็นป่ะก็ยอดเลยครับผมเอาเดี๋ยวอยู่ง่ายอะไรแต่ว่าที่ผมเรียกเล่นกับเรามาเทบ้าน เอามาเทที่บ้านพอไม่ได้เอาอัน กระตาไปน้ำครับผม เรามาเทบ้านครับผมเรียกง่ายเท่าท่านผู้ชม เดี๋ยวง่ายครับเดี๋ยวง่ายเอามาดูไปแล้วกัน นี่ครับโอ้ยใส่สกายแล้วนี่ใส่ตัวนี้เป็นหกก็จะเดี๋ยวง่ายอยู่ เดี๋ยวยากแม่จะน้อยท่านผู้ชมเอ้ยเพราะว่า กอดไว้ครับกอดเอาไว้ มันก็เลยเกี่ยยาก เอา เลยกันเร็วง่าย นี่สวยเร็วเท่ครับผม โอ้ เดี๋ยวนี้พาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมตามกุดต่างๆครับน้องเขาเอิ้นกุดลำเสียวกันนะกุดลำเสียวครับผมกุดเจกระใส่ของหน้าเขาครับนี่ละง่ายมองครับผมอยากสั่งบรรยากาศแต่ผู้ชมเดี๋ยวไปรับชมเดี๋ยวคุณแถวท่านครับผม เอา
เออ
เอ้ยเดี๋ยวจะเทียบง่าย
ไม่ดีเลย
ให้กินให้ยาครับเอาเขาใส่เราใส่เกียวแล้วก็ให้กิน มันซื้อไรก็ไว้ครับผมซื้อเนี่ยหาเนี่ยท่านผู้ชมซื้อเนี่ยหาเนี่ยครับผมเอาเบิ่งบัดนี้ไปแล้วครับหลังสุดท้ายเลยบัดนี้เด้อ หลังสุดท้ายแล้วครับผม เอาคนนึงครับอีกหลังนึงก็ได้เถอะ ผมต้องสุดท้ายครับรับลงระบบอีกหลังนึงอีกหลังนึงนี่ครับสุดท้ายแล้วโอ้เอายอดเลยครับท่านผู้ชมเอาไม่ได้ก็เดี๋ยวง่ายเดี๋ยวจะพามาเบิ่งบัดนี้เดี๋ยวจะพามาดูเดี๋ยวจะหาว่าคุยอยากให้เห็นกับตาจังเลยครับผมอยากให้เห็นกับตาจังเลยครับผมมาที่นี่ท่านผู้ชมมาเบิ่งครับผมมาดูครับมาดูว่าเป็นยังไงกุ้งทามครับกุ้งทามกุ้งทามน้ำเสียวครับผม
กุ้งทามลามน้ำเสียวพะนะเอา นี่แหละครับผม พาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมก็ได้ แล้วง่ายอยู่ครับ กุ้งขี้ฝอยพะนะ ลำน้ำเสียวพะนะ ว่าไปตัวกดไลค์กดจิ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำในนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเอาจวดครับจวด